ลักษณะของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาคหรือเป็นลูกหลานพญานาคมาก่อน อยากรู้กันไหมครับ ว่าเราเคยเกิดเป็นพญานาคหรือมีสายญาณของพญานาค จริงๆสามารถสังเกตได้ง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ญาณทิพย์หรือตาทิพย์เลยเพราะผู้มีสายญาณพญานาคมาก่อนมีจุดสังเกตเด่นชัดหลายเรื่องดังนี้ครับ หนึ่ง ส่วนใหญ่เกิดในดินแดนแถบภาคอีสานและภาคเหนือของเมืองไทยและคนที่มาจุติเป็นลูกหลานพญานาคมักจะเกิดอยู่แถบแม่น้ำโขงหรือตามแม่น้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคกลางหรือทั่วทุกสารทิศก็ตามแต่เพราะดวงจิตจะผูกพันกับภูมิเดิมของตนเองหรืออาจอธิษฐานจิตเลือกมาเกิดในถิ่นเดิมของตนเองดังนั้นคนที่มีเชื้อสายพญานาคแม้ว่าต้องจากถิ่นเดิมตนเองมาทำงานต่างถิ่นแดนไกล แต่จะต้องหาโอกาสกลับไปบ้านเกิดตัวเองอยู่เสมอๆครับ สอง จะมีเสน่ห์ที่ดวงตา ผู้ที่มีสายญาณพญานาคจะมีดวงตาสดใส ดวงตากลมตาใหญ่และเป็นประกายบางคนมีดวงตาที่เล็กแต่คมเข้มเต็มไปด้วยพลังอำนาจและหากมองไปยังดวงตาของคนที่มีสายญาณพญานาคจะเกิดความหวั่นไหวในใจอย่างบอกไม่ถูกเป็นเพราะพญานาคจะมีพลังอำนาจที่ดวงตาอย่างมากสามารถสะกดคนให้หลงไหลได้ด้วยการเพ่งมองหรือจ้องมองคนด้วยความโกรธจะทำให้คนนั้นกลัวอย่างมากที่เรียกว่าเหมือนต้องมนต์พญานาค คนที่มีสายญาณพญานาคจะสื่อความรู้สึกออกมาจากดวงตาได้ชัดเจนมากเช่นถ้าโกรธจะมีดวงตาเข้มขลังดูน่ากลัวแต่ถ้ายามใดอารมณ์เบิกบานดวงตาจะเป็นประกายใสแวววาวระยิบระยับ สาม จะมีพลังดึงดูดทางเพศสูงมาก สายญาณพญานาคราชหรือลูกหลานพญานาคที่มาจุติบนโลกมนุษย์เป็นจุดเด่นที่สุดที่คนมีสายญาณ